ในปัจจุบัน เราจะเห็นได้ว่ามีคนไข้มากกว่าบุคลากรทางการแพทย์ เห็นได้ชัดจากการที่มีการสื่อสารผิดพลาดระหว่างคนไข้หรือญาติคนไข้กับบุคลากรทางการแพทย์ จากหลายข่าวที่ได้เผยแพร่ออกมา และในบางครั้งเมื่อเกิดสถานการณ์โรคระบาด เช่นสถานการณ์การระบาดของโคโรนาไวรัส หรือโควิด -19 ที่เกิดขึ้นล่าสุด โดยมาตรการลดการแพร่ระบาดที่ดีที่สุด คือการลดบริเวณพื้นที่แออัด แต่ในปัจจุบันนั้น แม้แต่ในโรงพยาบาลเองคนไข้ก็มาแออัดกันที่บริเวณรอรับคิว เพื่อเข้าซักประวัติกับพยาบาล และรอเข้าพบแพทย์ ซึ่งบางทีก็จัดคิวไม่ทัน จนโดนคนไข้ตำหนิไปบ้าง หรือบริการไม่ได้ดีเท่าที่ควร รวมถึงคนไข้บางคน มารอกันตั้งแต่เช้ากันเลย แต่กลับไม่ได้รับการตรวจรักษาวันนั้น จึงนำมาสู่ปัญหาคนไข้ล้นโรงพยาบาล ท่านเคยคิดไหมว่าบางทีเทคโนโลยีใหม่ๆ อาจจะเข้ามาช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในจุดนี้ได้ ช่วยลดความแออัดและลดปัญหาเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอในปัจจุบันนี้
คุณเอ๋ยครับ อีก10 นาทีจะเข้าไปตรวจแล้วนะครับ
ให้ขอถามหน่อยขอถามหน่อย
ครับ
ผมอีกนานไหมที่จะตรวจเนี่ยอีกสักกี่นาที
อ๋ออีกสัก20 นาทีครับ
โอเค
พอดีว่าคิวเยอะ
A few moments later, 1 hour later, 2 hours later, 3 hours later.
คนไข้เชิญเข้าไปตรวจเลยนะครับ
เฮ้ยผมมาแต่เช้าแล้วผมยังไม่ตรวจเลยอะคือผมมีภาระงานตอนเย็นอีกแล้วตอนนี้มันผ่านมาจะหลายชั่วโมงแล้วนะมันอีกนานไหมว่าผมได้ตรวจเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมเรียกผู้ช่วยมาคุยให้นะครับ
โอเคโอเค
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือผมรอมาจะหลายชั่วโมงละมันจะได้ตรวจหรือยังเพราะว่าผมมีภาระงานต้องทำตอนเย็นอีก
อ๋อตามคิวอะครับ ก็รอประมาณ10 นาทีได้ครับ
ครับแล้วมีระบบไหนเพื่อ support คนไข้ไหมครับโรงพยาบาล
อ๋อมีนะครับเดี๋ยว ผมให้ดูนะครับก็คือเป็น แชทบอทนะครับอันนี้คือ
อ๋อ
QR สำหรับเข้าไปในแชทบอทได้นะครับ
แค่สแกนก็คือเข้าระบบเลย
สแกน เข้าได้เลยครับ
อ๋อไหนขอสแกนหน่อยครับ
เพื่อติดตามคิว
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ได้
คงจะเถียงไม่ได้ว่าในปัจจุบัน ผู้คนในสังคมใช้โซเชียลมีเดียกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ เพื่อความบันเทิง และการสื่อสารกับผู้คนที่สะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่การทำงาน จะดีกว่าไหม หากเราสามารถสร้างประโยชน์จากโซเชียลมีเดียได้มากกว่าเดิม เพียงท่านมีแอปพลิเคชัน LINE ที่ในปัจจุบันใช้กันอย่างแพร่หลาย ท่านก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดาย เพียงแอดไลน์เพิ่มเพื่อนกับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร แค่นี้ความสะดวกสบายก็มาอยู่ในมือเราโดยไม่เสียประโยชน์ใด ๆ เลยครับทุกคน ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้งานนั้น ก็ง่ายมากๆครับ เมื่อท่านเพิ่มเพื่อนกับระบบไลน์แล้ว ให้ท่านกดเลือกที่ Personal Information จะมีให้กรอกข้อมูลที่ขึ้นบนอินเทอร์เฟซ หากท่านไม่มีบัญชีหรือเป็นคนไข้รายใหม่ ให้ท่านกดลงทะเบียนเพื่อกรอกข้อมูล จะมีช่องมาให้ท่านได้กรอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆ อาทิ เช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ของท่าน ขอให้ท่านกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย จากนั้นกดรับทราบข้อกำหนด เพื่อรับรองว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกต้องทุกประการ และยินยอมให้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ตรวจสอบข้อมูลทางทะเบียน รวมถึงข้อมูลประวัติของท่าน เพื่อการตรวจการรักษา และยินยอมให้ใช้ข้อมูลประวัติการรักษานี้ ไปใช้เพื่อการศึกษา วิจัย หรือการพัฒนาโรงพยาบาล หลังจากนั้นทำการตรวจสอบบัญชี ที่ได้ทำการลงทะเบียนไป เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างบัญชี หากท่านไม่สะดวก สามารถทำส่วนนี้ได้ที่โรงพยาบาลเช่นกัน ง่ายขนาดนี้ ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมล่ะครับ ต่อไป เรามาดูขั้นตอนการใช้งาน การอธิบายเมนูแต่ละเมนู เพื่อการใช้งานที่ง่ายมากขึ้น และไม่เกิดการสับสนกันนะครับ เมนูแรก Personal Information หรือข้อมูลส่วนตัว ที่นี่เหมือนเป็นแหล่งข้อมูลขนาดย่อมๆของคุณเลยทีเดียว ท่านสามารถเรียกดูได้ทั้ง ข้อมูลส่วนตัว ที่ท่านได้เคยให้ไว้กับทางโรงพยาบาล ประวัติการรับรักษา ไม่ว่าจะอดีต หรือปัจจุบัน ประวัติการแพ้ยา เผื่อบางท่านขี้ลืม และไม่ได้พกใบแพ้ยามานะครับ อย่าลืมแจ้งคุณหมอและคุณพยาบาลด้วยนะ และสุดท้าย สามารถเรียกดูเวชระเบียนได้ด้วย ต่อไป เมนูที่ 2 ของเรา นั่นคือ Calendar หรือปฏิทินการนัดหมายต่างๆ เมื่อท่านกดเข้ามา จะเจอปฏิทิน ที่ท่านจะสามารถเลือกวัน เวลา ที่จะนัดแพทย์ที่ต้องการได้ หรือในวอร์ดที่ต้องการ จากนั้นอย่าลืมตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วน และถูกต้อง เพื่อป้องกันข้อผิดพลาด และการทำงานที่ล่าช้าขึ้นนะครับ อย่าลืมกดยืนยันด้วยล่ะ เพียงเท่านี้ ท่านก็สามารถนัดหมายแพทย์ได้ แม้ว่าตัวท่านจะไม่ได้มาโรงพยาบาลก็ตาม ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ อยู่กับใคร ทำอะไร แค่มีอินเทอร์เน็ตและสิ่งนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อย เมนูที่ 3 นั่นคือเมนูคิวนั่นเอง เมื่อท่านกดที่เมนูคิวแล้ว หน้าจอจะแสดงผลให้รับบัตรคิว จากนั้นกดเพื่อรับบัตรคิวสำหรับการซักประวัติเป็นอย่างแรก ระบบจะแสดงข้อมูลรายละเอียดต่างๆของคิว ซึ่งประกอบด้วย วันที่ สถานที่ที่ต้องไปตรวจหรือพบแพทย์ ลำดับคิวของท่าน ลำดับคิวปัจจุบัน และเวลาที่ท่านต้องรอโดยประมาณ และบอกลำดับเป็นแทร็กไปเรื่อยๆ จนครบ ต่อไปเมนูแลบหรือการดูผลตรวจ เมื่อท่านเลือกมาแล้ว ระบบจะแสดงสิ่งที่ท่านได้ทำการตรวจในโรงพยาบาลทั้งหมด ซึ่งในส่วนตัวหนังสือสีแดง จะหมายถึงผลตรวจล่าสุด ส่วนตัวหนังสือสีเทา จะหมายถึงผลตรวจในอดีตที่ท่านเคยตรวจในโรงพยาบาลนี้นั่นเอง ซึ่งในเมนูนี้ท่านสามารถดูได้ทั้ง ผลการเอ็กซเรย์ที่สามารถดูสภาพหรือความผิดปกติของกระดูก เช่น การหัก แตก ร้าว ของซี่โครงและกระดูกสันหลัง การคดงอ ผิดรูปตามธรรมชาติของกระดูก หรือฟัน หรือจะเป็นผลการเอ็กซเรย์ที่สามารถวินิจฉัยถึงโรคที่เกี่ยวกับปอด หัวใจ หรือระบบหลอดเลือดหัวใจ และผลการเอ็กซเรย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร และหาสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ผลเลือด เพื่อตรวจวิเคราะห์หาปัจจัยเสี่ยงของสุขภาพของแต่ละบุคคล ซึ่งจะช่วยให้แพทย์วินิจฉัยโรค หรือสภาวะบางอย่างที่ผิดปกติของร่างกาย ผลตรวจชิ้นเนื้อ ตรวจทางพยาธิวิทยา ในตำแหน่งบริเวณที่สงสัย เพื่อการวินิจฉัยว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย หรือผลตรวจโรคต่างๆ ที่ต้องการความแม่นยำสูง รวมถึงผลตรวจ MRI หรือ CT scan ซึ่งช่วยให้สามารถวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และเมื่อท่านกดไปที่ชื่อผลตรวจที่ท่านต้องการจะทราบแล้ว ระบบจะขึ้นแสดงผลตรวจนั้นอย่างละเอียด และหากท่านต้องการกลับไปดูผลการตรวจอื่น ๆ หรือต้องการออกจากการดูผลตรวจ ท่านสามารถกดปุ่มย้อนกลับได้ทันที มาถึงเมนูสุดท้าย การดูข้อมูลประชาสัมพันธ์ ให้ท่านเลือกกดไปที่ Information Med NU จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลประชาสัมพันธ์ ของเว็บไซต์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ที่มีทั้งรูปภาพ และโครงการดีๆ มากมาย จากทางคณะแพทยศาสตร์ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร สุดท้ายนี้ เราจะพูดถึงภาพรวมของข้อดีในระบบนี้ 1. Friendly User เพียงแค่เพิ่มเพื่อน แล้วกด Personal Information ก็สามารถลงทะเบียนได้เลย ไม่จำเป็นต้องโหลดแอปพลิเคชันเพิ่ม 2. ช่วยลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ได้มาก 3. ช่วยลดความแออัดบริเวณจุดรับคิว หรือบริเวณนั่งรอ 4. ท่านสามารถบริหารเวลาทำสิ่งอื่นระหว่างรอตรวจได้ โดยเช็คคิวได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการทานข้าว เข้าห้องน้ำ หรือทำธุระส่วนตัวขณะที่รอตรวจ 5. หากกังวลเรื่องข้อควรปฏิบัติหลังตรวจ หรือสงสัยในยาที่ได้รับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้